สำหรับหัวข้อสุดท้ายนี้จะกล่าวถึงหลักการและเทคนิคในการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้า เริ่มจากการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ หรือ ซี อาร์ เอ็ม คือการสร้าง Customer Equity ให้อยู่ในระดับที่สูง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง Value Equity ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เลือกสินค้าหรือบริการด้วยการวัดมูลค่า สอง Brand Equity หมายถึงตราหรือยี่ห้อของสินค้าที่ผู้บริโภคมองเห็นว่ามีคุณค่า เป็นตราที่ผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีต่อคุณสมบัติของสินค้า และชื่นชอบตราสินค้านั้น และ สาม Relationship Equity โดยที่ใช้ความสามารถในการรักษาลูกค้าเดิมไว้ ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปหาคู่แข่งขัน โดยความสัมพันธ์ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า ระดับความแตกต่างของการลงทุนเพื่อสร้างความภักดีมีกี่ระดับ ระดับความแตกต่างของการลงทุนเพื่อสร้างความภักดีมี สาม ระดับดังนี้ครับ หนึ่ง การตลาดเบื้องต้นเกิดขึ้นเมื่อพนักงานออกไปขายสินค้า สอง การตลาดตอบสนองเกิดขึ้นเมื่อพนักงานขายออกไปขายสินค้า และสนับสนุนให้ลูกค้าติดต่อกลับมา เมื่อมีคำถามหรือมีข้อแนะนำหรือคำร้องทุกข์ และ สาม การตลาดที่รับผิดชอบเกิดขึ้นเมื่อพนักงานขายโทรศัพท์ไปหาลูกค้าเพื่อตรวจดูว่าสินค้าตรงกับความคาดหวังหรือไม่ พนักงานขายยังต้องถามลูกค้าว่ามีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง เกี่ยวกับการปรับปรุงสินค้าหรือบริการ และมีความผิดหวังอะไรเป็นพิเศษบ้างหรือไม่ ส่วนระดับความแตกต่างของการลงทุนเพื่อสร้างความภักดีมี สอง ระดับคือ หนึ่ง การตลาดแบบกระตุ้นเตือน เกิดขึ้นเมื่อพนักงานขาย ติดต่อกับลูกค้าเป็นประจำ พร้อมด้วยคำแนะนำเสนอแนะ เกี่ยวกับการใช้สินค้าที่ได้รับการปรับปรุงหรือสินค้าใหม่ และ สอง การตลาดหุ้นส่วน เป็นการที่บริษัททำงานอย่างต่อเนื่อง กับลูกค้าส่วนใหญ่เพื่อปรับปรุงการปฏิบัติงาน ดังเช่นบริษัท General Electric ได้จัดให้มีวิศวกรประจำในสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ เพื่อช่วยผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สุดท้ายเป็นเทคนิคในการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้ามีดังนี้ครับ หนึ่ง การแบ่งกลุ่ม สอง ทำการตลาดด้วยความสัมพันธ์ สาม การขายข้ามสายผลิตภัณฑ์ สี่ การคาดคะเนพฤติกรรมของลูกค้า ห้า การสื่อสารกับลูกค้า หก เครื่องมือในการขายด้วยระบบอัตโนมัติ เจ็ด ความสามารถในการบริการลูกค้า แปด ศูนย์บริการ เก้า การบริการตนเองด้วยเว็บไซต์ สิบ การจัดการบริการภาคสนาม สิบเอ็ด การวัดความพึงพอใจของลูกค้า คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หนึ่ง การแบ่งกลุ่มมีหลายวิธีเพื่อใช้สร้างช่องทางการขายในแต่ละผลิตภัณฑ์ สอง ทำการตลาดด้วยความสัมพันธ์ โดยที่ลูกค้าเลือกประเภทและเวลาของการติดต่อ ซึ่งต้องใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ สาม การขายข้ามสายผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ขายประเภทอื่น โดยเป็นผลมาจากการขายผลิตภัณฑ์ประเภทแรก สี่ การคาดคะเนพฤติกรรมของลูกค้า สามารถคาดคะเนได้โดยที่การพยากรณ์ความต้องการการซื้อของผู้ขาย ห้า การสื่อสารกับลูกค้า ความเข้าใจในลูกค้า พฤติกรรมและความชอบ ซึ่งสามารถทำให้บริษัทบริหารช่องทางการติดต่อในกลุ่มที่เจาะจงได้ หก เครื่องมือในการขายด้วยระบบอัตโนมัติ โดยใช้กิจกรรมต่างๆ เช่น การติดต่อกับลูกค้าโดยตรง หรือการประเมินยอดขายในอดีต เช่น การใช้ Sales Activity Management Sales Territory Management Lead Management หรือ Knowledge Management เป็นต้น เจ็ด ความสามารถในการบริการลูกค้า หมายถึงจะบริการลูกค้าอย่างไร โดยส่งผลิตภัณฑ์ ปริมาณ สภาพ สถานที่ ลูกค้า และต้นทุนที่ถูกต้อง แปด ศูนย์บริการสามารถใช้ลดเวลาการทำงานและขั้นตอนลง ซึ่งนำไปใช้ในการพยากรณ์และเพิ่มผลิตภาพของคนงานได้ ส่งผลให้เพิ่มระดับความพึงพอใจของลูกค้า เก้า การบริการตนเองด้วยเว็บไซต์ ใช้ในการสนับสนุนกลไกสำหรับศูนย์บริการ โดยที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลบัญชีของตนเองได้ สิบ การจัดการการบริการภาคสนาม ลูกค้าสามารถติดต่อโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ ด้วยอุปกรณ์ไร้สาย และมีการวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และ สิบเอ็ด การวัดความพึงพอใจของลูกค้า โดยที่ลูกค้ามีโอกาสในการรับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ บริการ หรือองค์กร ตอนนี้ผู้เรียนได้ศึกษาถึงการบริหารโซ่อุปทานต้นน้ำและปลายน้ำกันจนครบถ้วนแล้วนะครับ ลองเข้าไปทดสอบความรู้ในระบบกันเลยนะครับ